ข้าก็ได้ยินมานานแล้วว่าราชวงศ์โจวมีกองทัพลับๆเอาไว้อยู่ แต่ใครจะไปคิดเล่าว่ากองทัพที่ว่าจะเป็นคนของนิกายยาจก อย่างไรเสียเท่าที่ข้ารู้มากองทัพเหล่านี้ไม่ว่าจะไปแห่งหนใด เหล่าสตรีและเด็กต่างก็ไม่รอดต่างก็ต้องพบกับความทุกข์ทรมาน กองทัพจำเป็นต้องกระหายเลือดด้วยเหตุนั้นแหละจึงแข็งแกร่งส่วนภาระดังเช่นคนแก่เด็กและผู้หญิง กองทัพเช่นพวกเราต่อสู้มานานและต้องการความสนุกสนาน การเผาพวกเขาการฆ่าและปฏิบัติพวกเขาดั่งปศุสัตว์และทำให้พวกเขาสิ้นหวังนี่แหละคือความสำราญของพวกเรา สิ่งเหล่านี้นะไม่ใช่ว่ามันควรเป็นรางวัลของผู้ชนะอยู่แล้วหรือ เมื่อ10 ปีที่แล้วกองทัพดังกล่าวพ่ายแพ้ต่อกองทัพชุดเกราะทมิฬพวกเขาพ่ายแพ้เลยสังหารคนหมู่บ้านอังฉีเพื่อระบายความโกรธข้าขอถามหน่อยสิว่าหนึ่งในนั้นมีเจ้าร่วมอยู่หรือไม่ หมู่บ้านอันฉีงั้นเหรอใช่ในวันนั้นก็เป็นวันที่ฝนตกเช่นนี้แหละ อย่าบอกนะว่าเจ้าคือหนึ่งในผู้รอดจากหมู่บ้านอังฉีนะฮ่าฮ่าฮ่าเข้ามาสิเดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้านั้นกลับสู่ในวันนั้นเอง ตองเอ๋อวิ่งไป ยา ฮ่า เอาให้มากกว่านี้หน่อยเซ น่าเสียดายทั้งที่เจ้านะเลื่อนสู่ขั้นแรกของขั้นที่7แล้วแต่ฐานการบ่มเพาะของเจ้ายังไม่มั่นคง ด้วยเหตุนั้นแหละชะตาของเจ้าจึงถูกกำหนดเอาไว้ว่าการล้างแค้นของเจ้าจึงไม่สำเร็จ จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ชิงหยู พยัคฆ์เหลียวหลัง เฮ้ย ช่างน่าเสียดายที่เจ้าคิดว่าข้าน่ะตายแล้ว ทักษะปีกผักษาของข้ามิอาจที่จะต้านทานต่อผู้ที่อยู่ขั้นที่6ได้ก็จริงแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เจ้าเพิ่งเข้าสู่ขั้นที่7ก็เท่านั้นเอง กำปั้นราชันพยัคฆ์ หยุดซะ เอาเลย ว้าว กรงเล็บนกอินทรี ยามนี้เหลือเพียงแค่หลัวหงเท่านั้น ใช่แล้ว นะนายน้อย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้พบกับผู้ฝึกฝนลัทธิเต๋า เจ้าคงจะเป็นศิษย์ของหุบเขาชิงหยุนในราชวงศ์โจวใช่หรือไม่ ก็ไม่เชิง อย่างไรเสียข้าก็สามารถที่จะประกอบพิธีหลังจากที่เจ้าตายได้อยู่ดีนั่นแหละ เจ้าคิดที่จะสังหารข้าจริงๆงั้นหรือข้าละอยากรู้จริงว่าเจ้าน่ะไปเอาความมั่นใจเช่นนี้มาจากที่ใด ฮ่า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 หลัวหง ณ จุดนี้เจ้ายังคิดว่ายังจะมีโอกาสอยู่งั้นหรือ ข้ารู้ว่าเจ้าน่ะกำลังต้องการที่จะพึ่งพาบางสิ่ง คนผู้นั้นคงจะเป็นพ่อบ้านเฉินของเจ้าใช่หรือไม่ ใช่ เขาน่าแข็งแกร่ง แต่เพื่อที่จะสังหารเจ้าราชวงศ์โจวและราชวงศ์ชู ต่างก็ระดมเหล่าสี่ขุนพลมาเพื่อจัดการเขา เจ้าคิดงั้นหรือว่ามันจะมีเวลามาดูแลเจ้านะ ส่วนคนอื่นแล้วก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละว่าจะถูกสังหารไปเมื่อไหร่ ข้าจินตนาการไม่ได้เลยว่าจะมีใครคุกคามใดอีกที่มีต่อข้าและสามารถช่วยเหลือเจ้าได้ ฉะนั้นแล้วเจ้าไม่รอดแล้วละ หรือว่าเจ้าต้องการจะสื่อว่าเพียงแค่เจ้าคนเดียวสามารถที่จะจัดการพวกเราได้ทั้งหมดเราใช่ไหม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ หากว่าข้าแข็งแกร่งจริงๆน่ะ ฮุบ ซีฮ่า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  อย่ามาล้อเล่นนะแม้ว่าเจ้าจะอยู่ขั้นที่7แล้วก็จริง เจ้าคงจะคิดว่าในสายตาของตัวเองแล้วเจ้าอาจจะแข็งแกร่ง แต่รับรู้เอาไว้ข้าอยู่ขั้น6ขั้นที่6เจ้ารู้หรือไม่ว่าความแข็งแกร่งมันแตกต่างจากขั้นของเจ้ามากเพียงใด หรือว่าเจ้าคิดว่าตัวเองมีอะไรพิเศษกัน ให้ตายสิไอ้นี่มันประเมินเราต่ำมากแค่ไหนกัน หากไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวว่า เหล่าเจ้า หลัวหง คนของเจ้าไม่บาดเจ็บต่างก็ตายไปแล้ว ยามนี้เจ้าน่ะไม่ต่างอะไรไปจากมดที่อยู่ในกำมือของเรา การที่เราสามคนร่วมมือกันวันนี้จะต้องเป็นวันตายของเจ้า ซีฮ่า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 หลัวหงเอ๋ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยใช่หรือเปล่า อันที่จริงก่อนหน้านี้ข้าก็กังวลนะหากว่าความลับของข้าจะถูกเปิดเผยแต่ยามนี้พวกเจ้าน่ะช่วยแก้ปัญหาของข้าได้ไปแล้วละ เจ้าต้องการพูดอะไรค่าบาปปัจจุบัน 1631 ข้ายอมรับนะที่เจ้ากล่าวมาว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจริงๆที่ว่าน่ะ ทำไมข้าจึงรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ดีเลย แม้ว่าความตายจะอยู่ตรงหน้าแต่เจ้าก็ยังทะนงตนอยู่ กรงเล็บนกอินทรี พวกเจ้านี่มักจะชอบลอบโจมตีผู้อื่นอยู่เสมอเลยนะ ไอ้สาเลียวหลัวหงแกกล้าหลบงั้นเหรอ เปล่าเลยข้าเพียงแค่กลัวว่าเลือดจะเปื้อนชุดข้าก็เท่านั้น อะไรนะ อ่ะนี่มันอายปีศาจ เป้าหมายตรงสื่อ ตายค่าบาปปัจจุบัน 2111 คาดไม่ถึงเลยว่าหลัวหงผู้นี้ ทายาทผู้ชอบธรรมอันทรงเกียรติเขาคนนี้จะเป็นผู้ฝึกตนอันชั่วร้าย ช่างน่าเสียดายที่พวกเจ้าไม่สามารถมองเห็นค่าบาปของข้าได้ แต่ก็ต้องยินดีด้วยที่เจ้าจะได้เห็นบางสิ่งหลังจากที่เพื่อนของเจ้าทำให้ข้าได้รับบางอย่างมา ข้าอยากจะให้เจ้าตรวจสอบสินค้าของข้า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นพลังนี่มัน แย่แน่แบบนี้แย่แน่แบบนี้ข้าสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายกำลังจะปรากฏตัวออกมา พวกเราต้องรีบหยุดเขา เจ้าพวกมดปลวกมันสายเกินไปแล้วแหละที่พวกเจ้าจะทำอะไรในตอนนี้ จงรับการลงทัณฑ์ซะเจ้าผู้ฝึกตนฝ่ายมาร กำปั้นสยบ ยันอัศนีไปซะ ให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าสามารถที่จะต้านรับพลังของข้าได้เปล่า ฮะ มันกลับมารวมตัวกันอีกรอบ อา แม้แต่ยันของข้า ชิงกังฟูเว่ยกายทองคำ เปิด ฮ่าฮ่า ฮ่า พวกเจ้าคิดว่าทักษะของพวกเจ้าจะสังหารข้าได้จริงงั้นเหรอ ขอบอกเอาไว้เลยนะสำหรับราคาอันยิ่งพยองของพวกเจ้ามันช่างไร้ค่าสิ้นดี ต่อไปนี้พวกเจ้าจะได้พบกับความหวาดกลัวที่สุดในชีวิตที่พวกเจ้าไม่เคยพบเคยเจอมา นี่มันคืออะไรอีกแล้วเนี่ย มันเป็นมือไม่ใช่เหรอ มันน่าแปลกมากๆ จักรพรรดิเทวมารปรากฏกาย นับจากนี้ไปจะเป็นฝันร้ายอันแท้จริงของพวกเจ้า แรงกดดันและสิ่งที่อยู่บนหน้าของเขามันคืออะไรกัน ดูแล้วมันจะเป็นหน้ากาก พี่ชายข้าเจ้าเคยเห็นผู้ฝึกตนไฟมันเช่นนี้บ้างหรือเปล่า เจ้าบอกข้าว่าคนของเจ้ามีเยอะกว่าข้าใช่ไหม ไหนเจ้าลองดูดีๆหน่อย พลังปีศาจเหล่านี้ไม่ได้มุ่งเป้ามาที่เรางั้นเหรอ ตายได้สักที ฮะ ว้าเฮ้ย